ฮัลโหล
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่
นอนแล้วพี่ ที่นี่ตีสามแล้วนะ เออแล้ว นี่ว่าแต่พี่โทรมามีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อืม พ่อเสียแล้วนะ
วันนั้นนะคะเราก็พาครอบครัวเราไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษ
ซึ่ง
ซึ่งครอบครัวเราก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันบ่อยอยู่แล้ว แล้วเราก็จะทำประกันทุกครั้ง
เพราะว่า
เพราะว่าเราต้องเดินทางกับเด็กๆ
แต่เรา
แต่เราจะเลือกทำประกันที่คุ้มครองประมาณหนึ่ง
ก็จะ
ก็จะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะให้กับลูกของเรา
เพราะว่า
เพราะว่าตอนที่เราไปเที่ยวลูกเคยหกล้ม
แล้วเรา
แล้วเราต้องไปเสียค่ารักษาพยาบาลในราคาที่แพงมากๆ
ส่วน
ส่วนในรายละเอียดอื่นๆ เราก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ
พอเรา
พอเราไปถึงเราก็เข้าที่พักปกติ
วันนั้นช่วง
ช่วงประมาณ
สัก
สักตีสามได้
ก็
ก็
มี
มีสายเข้ามาจากเมืองไทย
พี่
พี่เขยเราโทรมา
เขา
เขาบอกว่า
คุณ
คุณพ่อของเราเสีย
ตอนนั้นคือ
ตอนนั้นคือ
เราทำอะไร
เราทำอะไรไม่ถูก
ทุกอย่าง
อย่างมัน
มันตื้อไปหมด
ไปหมด
เราไม่
เราไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
คิดแต่ว่า
แต่ว่า
เรื่อง
เรื่องแบบนี้มัน
เกิด
เกิดขึ้นกับเราจริงๆใช่ไหม
ครอบ
ครอบครัวของเรานับถือศาสนาฮินดูค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์
แบบนี้ขึ้น
เรา
เราจำเป็นจะต้องกลับณตอนนั้นเลย
ตาม
ตามหลักของศาสนาแล้ว
คนที่เสียชีวิต
คนที่เสียชีวิต
จะต้อง
จะต้องเผาวันนั้นก่อนที่ตะวันจะตกดิน
เราไม่รู้
เราไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
ก็เลย
ก็เลยลองโทรหาศูนย์ฮอตไลน์ชับ
ลอง ว่าเขา
ว่าเขาพอมีอะไรที่จะช่วยเราได้บ้าง
เขาก็
เขาก็บอกกลับมาว่า
แพ็กเกจที่เรา
แพ็กเกจที่เราทำ
ทำเขาสามารถที่จะดูแลในเรื่องของการออกตั๋วกลับให้เราได้เลย
ทันทีค่ะ
แต่ถ้าตอน
แต่ถ้าตอนนั้น
นั้น เรา
เราซื้อแพ็กเกจในราคาที่สูงขึ้นกว่านี้
เขาก็จะดูแลในเรื่องของค่าชดเชยส่วนที่เราชำระ
แล้วตั้งแต่แรกค่ะ
แต่อย่าง
แต่อย่างที่คุณพ่อท่านบอกเลยค่ะ
ที่ ชีวิตคนเรามันไม่มี
คนเรามันไม่มีอะไรแน่นอน
อะไรแน่ มันก็มี
มันก็มีแค่นี้แหละค่ะ
คนเรา
คนเราทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย
แต่วัน
แต่วันนี้
นี้ เรายัง
เรายังมีครอบครัว
มีครอบครัว ยังมี
ยังมีลูกๆให้ต้องดูแล
ลูกๆให้ ต้องดูแล เราแค่
เราแค่ดูแลเขาให้
ดูแล เขา ให้เต็มที่
เต็มที่
ให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุด
แค่นี้
แค่นี้ก็พอค่ะ
ทางเราขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับความคุ้มครองในกรณีนี้ทางชับจะดูแลจัดหาเที่ยวบินที่เร็วที่สุดสำหรับลูกค้าค่ะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถเดินทางกลับเมืองไทยได้ทันที และเราขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ขอขอบคุณที่ให้เราได้อยู่เคียงข้างและดูแลคุณค่ะ